ชื่อรัตยาอินทกนกนะคะ ชื่อเล่นชื่อแหม่มค่ะ มาเรียนคิ้ว
คิ้วโหงวเฮ้งใช่ไหมวันนี้
คิ้วโงเฮงค่ะ
เรียนกับครูท่านใดครับวันนี้
ก็คุณครูมะเมียค่ะ
ครูเมียสอนเป็นยังไงบ้างครับ
สอนดีมากเลยค่ะ คุณครูแม่เมียบอกทุกอย่างบอกตั้งแต่ท่าธาตุและสอนคิ้วได้เราเรียนทางด้านคิ้วมาเราจะได้ไปรู้จักดัดแปลงให้ลูกค้าว่า
ครับ เหมือนได้มาประยุกต์ใช้ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ประยุกต์ใช้ใน ชีวิตของเขาเอง
วันนี้เรียน คุณแหม่มว่าได้ประโยชน์มากหรือน้อยแค่ไหนครับ
มากเลยค่ะ ถึงได้เข้ามาเรียนคอร์สนี้ด้วยค่ะ
รู้สึกว่าเข้ามาเรียนแล้วไม่ผิดหวังเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ผิดหวังค่ะ
แล้วคุณแหม่มทราบข้อมูลข่าวสารของสถาบันเราจากสื่อใดเหรอครับ
จากที่โรงเรียนเองนะ
ก็คือเขามีการแจ้งใช่ไหมฮะ
ค่ะ มีการแจ้ง
พอมีการแจ้งแล้วคุณแหม่มคิดเห็นอย่างไรครับสนใจเลยไหมฮะหรือ
ก็ รีบติดต่อคุณครูผู้ดูแลแล้วก็ลงทะเบียนเรียนเลยค่ะ
ติดต่อเลย ครับผมสุดท้ายนี้นะฮะอยากให้คุณแหม่มช่วยฝากถึงผู้ที่สนใจอยากเรียนสักคิ้วหน่อยนะครับ
ค่ะ ถ้ามีใครสนใจหรือว่ายังไงนะคะ ที่สถาบันนี้สอนดีมากเลยค่ะ แล้วก็คุณครูทุกคนน่ารักทุกคน
ครับ
เป็นกันเองแล้วก็สอนแบบไม่มีกั๊กเลยค่ะ
ครับผม
สอนหมดใจเลยค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณแหม่มมากนะฮะสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ